คนสัญจรไปมาน้อยมาก คือจะเงียบอ่ะ ทุกร้านเขาจะปิดอะค่ะ ส่วนถ้าเปิดก็คือ ให้ซื้อแล้วไปทานบ้านเขาเรียก take away อะค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านเด้อจ้า วันนี้พามาดูบรรยากาศของเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เงียบมากๆเลยอะค่ะ เมืองนี้ชื่อเมืองอัลบานีนะคะ อยู่ห่างจากเมืองเพิร์ธประมาณ 400 กว่ากิโลนะคะ แล้วก็ขับรถประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เรามาถึงที่เนี่ยในช่วงวันอาทิตย์นะคะ แต่ปรากฏว่าเงียบแบบนี้เลยค่ะ หาร้านอาหารไม่มีร้านอาหารปิดร้านกาแฟปิดทุกอย่างเงียบหมดเลยค่ะ จริงๆเขาไม่ได้ล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่มีใครเลยค่ะ คือเงียบหมดเลยในช่วงที่เข้าไปในเมืองนี้นะคะ ก็ประมาณ 4 โมงเย็น เราขับรถประมาณ 5-6 ชั่วโมง ออกจากบ้านประมาณ 9 โมงค่ะ มาถึงก็ นั่งงงเลย คือเงียบผิดปกติอะค่ะ จากเดือนที่แล้วที่เรามาทำงานที่นี่นะคะ ตรงนี้ยังบริเวณนี้ยังคึกคักยังมีนักท่องเที่ยวอยู่นะ แต่ในช่วงนี้เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่พี่ธนัทเดินถ่ายรูปให้ดูนะคะ ในครั้งที่แล้วอะค่ะ ตอนนี้ไม่มีคนเลยอะค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองเนี่ยค่ะ กำลังเดินอยู่เนี่ย คือเราเดินทางมาทำงานแล้วก็มาถึงเร็วนะคะ เราก็ขับรถเลาะดูงานก่อนนะคะ ขึ้นเขาลูกนี้แล้วก็ลงเขาเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน และต่อจากนั้นเราก็หาร้านอาหารทาน ปรากฏว่าไม่มีอะค่ะทุกคน เงียบหมดเลยอะค่ะ ตอนหลังนะคะ ก็ไปอ่านเจอในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า Holiday Closure นั่นก็คือเหมือนกับว่ามันเป็น Holiday ก็จริงนะคะ แต่เขาปิดหมดเลย ไม่ว่าอะไรก็ปิดนะคะ นักท่องเที่ยวนี่หาร้านอาหารไม่ได้เลยนะคะ แม้จะดื่มกาแฟก็ยังต้องเดินหาตลอดทั้งเมือง แต่เงียบหมดเลย คือไม่มีร้านไหนเปิดเลยนะคะ บริเวณนี้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ 2 เดือนที่แล้วเนี่ย พี่ธนัททำให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นแบบไหน คือไม่เงียบขนาดนี้เนาะ แล้วพี่ธนัทก็จะเดินเดินเดินอยู่แถวๆนี้ด้านขวามือเนี่ย ถ่ายให้ดูหมดแล้วนะคะ มาขึ้นสะพานโน่นนี่นั่นนะคะ แต่แถบเนี้ยจะไม่เงียบแบบนี้นะคะ บริเวณนี้จะคึกคักมากกว่าทุกที่นะคะ แถบซ้ายมือเป็นโรงแรมชื่อดังเลยอะค่ะ มีนักท่องเที่ยวของเขาเนี่ยมานั่งทานอาหารเนี่ย เขาเปิดรับนักท่องเที่ยวของเขา เราก็เลยได้โอกาสมาทานอาหารที่นี่ด้วยนะคะ ใครๆก็มาทานที่เนี่ย เพราะเปิดที่นี่ที่เดียวนะ ทั้งร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ ในส่วนเราก็มาทานด้วยในช่วงเย็น คือเดินมาเป็นกิโลเลยอะ แต่น่าเสียดายนะ เพราะว่าพี่ธนนัทแบตหมดชาร์จแบตไว้ที่โรงแรมนั่นเองค่ะ ช่วงเช้าๆค่ะ ไม่มีคนเลย เงียบมาก เมื่อคืนก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่มีคน วันปกติ ก็รถก็จะเยอะอยู่แต่ตอนกลางคืนไม่ค่อยมีรถจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ นะคะ ตอนกลางคืนนะเขาเดินหาอาหารทานกันน่ะ บางฝรั่งบางคนนี่แสดงอาการผิดหวังเลยนะโหมาเที่ยวทั้งทีไม่มีที่ทานอาหารนะคะ เขาปิดหมดเลยไง ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ มีสุขภาพกายใจแข็งแรง ไร้โรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ